แต่เนี่ยทำมันลงมาบุญโชคดีของเรา
อืม
ต้นโพ15 เมตรกว่าๆเดี๋ยวนี้หักมาเลยรอดได้ยังไง
เรา
โอ
ถ่ายไว้ไปติดลิฟต์ได้เอาจริง้นะนี่ ใช่ไหม
โอ้
แล้วลูกก็มาโดนเจดีย์
อืม
ไม่จะเดินไม่ดี
ไม่โดนเจดีย์
นี่ ตายายตรงนี้ก็อยู่ไม่รู้กี่ร้อยกี่โคกี่องค์นี่ เจดีย์100 ปีอะ
โอ้
คร่อมเจดีย์6 7 8เจดีย์
ใหญ่ใหญ่ยิ่งใหญ่
ไม่มันรอดได้ยังไงนะครับ
กี่เมตรดูแต่จากนี้มา14-15 เมตรนะ
อืมใหญ่เบ้อเร่อเลย
มันเป็นต้นหนึ่งตรงนู้นเลยไปถึงถนนใหญ่นะเนี่ยเคยสังเกตไหม
นั่นน่ะ
เจ้าวาดรู้ยังไง
โอ้คนละเรื่องกันมาต้องในเจ้าว่ากับช่วยเจ้าว่าก็ใหญ่สุดแล้วดิ
เอ๊ะ
เอาใหญ่สุดในตรงนี้นะ
ว่า คนเรา
หักได้ยังไงหักแล้วนี่
ช่วยเราบุญช่วยบุญช่วย
บุญช่วย
บุญช่วยเรา
โอ้มีเรื่อย
ดูด้วย มีพ่อคิดด้วยเนี่ย
<laughs> รอดได้ยังไงดูสิ
ได้ไง
ต้องชื่อบุญช่วยละ
ฮะ
ต้องชื่อบุญช่วยอย่างเงี้ย
เพลง
นี่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะ
อืม
ค่ะ
สถานที่สวดปฏิโมกข์อาจารย์สมเกียรติ
อืม
นี่
ไหนมะม่วง
นี่ก็ดูมันหล่นไปเลยถ้าไปอีกนิดนึงก็
นี่เดี๋ยวรอดได้ยังไงนี่
อืม
ทั้งหมด เราเป็นเดือนรอบเป็นเดือนนะ
โอ้ยุ่งเลยอ่ะ
ยุบเลยดีนะเขาของเอาไม่ได้ด้วย
อืม
ถ้าฝนตกฝนเราตกแรงด้วย
นี่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาดูเอากันแล้วกันนะเนี่ย
อืม
เจดีย์6 7 8เจดีย์ต้นก้านต้นโพคร่อมไว้
เออ
เป็นร้อยปีอ่ะ
โอ้
นะ แล้วเมื่อวานก็ฝนกันโชคหนักหัก แต่รอดได้ยังไงเนี่ยฮะ <laughs> ไม่มีทุกอะไรเลย เนี่ยเห็นไหม
มันแปลงนะไม่ใช่ของเล่นนะ
อ๋อ
มันไม่ใช่ของเล่นสิ่งที่มองไม่เห็นนะเนี่ย
แรงด้วยแรงที่ว่าแรงที่เขาแรงเนาะ แรงนี่เรารุ่นนี่แรงนี่นะแล้วมันโดนกระแทกเป็นไงจะโดนหัว
เออ แสดงว่า หัวของวันมันผ่านกลางเมืองพอดีหัวพายุอะเมื่อวาน
โอ้โหติ้วติ้วทีนี้มัน อันยาวถึงนู่นเลยเนอะ
อืม
ยาว ก้านโพยาวประมาณ15 เมตรคร่อมเจดีไว้
ที่ห้วยเสนอก็พัดแรงแต่มันไม่รุนแรง
6 7 8เจดี คร่อมเลยนะเจดีตัวนี้นะท่าน
นี่นะพายุหัวหมุนน่าจะ
โอ้พายุหัวหมุนเข้ามานี่
กลางเมือง พายุหัวอะไรหัวหมุนหัวกุดอะไรเขาเนี่ย